ที่ เดิมเลยนะคะ แปรรูปพืชพันธุ์ธัญญาหารมีข้าว ต่อมา ลูกมาจากนอกประเทศก็เป็น citizen ก็มีความรู้เรื่องกัญชาพอดีประเทศไทยเราเปิดเรื่องกัญชา เราตัวเองอยู่ที่อเมริกาทราบว่ากัญชาเนี่ย ชาวต่างประเทศมาเอาไปใช้นานมากแล้ว และสกัดเป็นตัวยา ทำยาเสร็จส่งกลับมาประเทศไทยเรา ก็เลยรวมกันคุยว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ปลูกในเมื่อเรามีที่ตั้งเยอะแยะ แล้วเราก็เป็น citizen แล้วเราก็มี marketing ของเราเอง ก็เลยคิดกันว่า ปลูกกันเถอะ เดี๋ยวนี้สร้างเป็นปลูก ไม่มีอากาศเข้าได้เลยค่ะ สูญญากาศหมดแล้ว 100%แล้วก็ทำ export โดยตรง แต่ทั้งหมดด้วยเนี้ยแปรรูปเป็น THC นะ เราพวกเมาเราเอาออกหมด เป็น CBD เป็นครีม ตัวนี้เป็น S oil เนี่ย กันโรคติดต่อ กันมะเร็งโพรงจมูก แพ้อากาศ นะ ขวดหนึ่งนี่ใช้แค่หยดสองหยดเองจะปลอดภัยหมดเลย ส่วนตัวนั้นเป็นครีมนั้นเนี่ย ใครเป็นผิวเป็นโรคสะเก็ดเงิน สบายมากเลยกระปุกเดียวรู้กันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์แต่งสวยมากเลยเนาะ
ก็
ขายดีไหมขายดีเนาะ
ที่นี่ยังไม่ทราบแต่ที่ไปตามงานนะคะไปที่แหลมฉบังไปตามออกงานนี่
อ๋อ อ๋อ อ่า
ผู้คนจะเข้ามาแล้วเอาไปทดลองใช้
อ๋อ
พอวันรุ่งขึ้น2 วัน 3 วันแล้วก็จะมีออเดอร์ทางไลน์แล้ว
อ๋อดีดีดี
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรให้ดู
ได้เลยนะคะ
นี่ครับ
จะได้
ถ้าบุญมี
ประชาร่วมใจ
โอเคขอบคุณมากเลย
นะคะค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
จะได้คนช่วยคนที่เขาเจ็บป่วยได้
ได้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 โอเคครับเขาแม่ค้าบอกช่วยคนที่เจ็บป่วยได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
นะคะ
ตอนนี้มาถึงร้านวิสาหกิจชุมชนทรัพย์โอฬาร บ้านหนองงูเหลือมนะครับ อันนี้ก็อยู่แถว331นะครับนี่ เกาลัด เมื่อกี้มีแม่ค้าท่านหนึ่งบอกว่า ผู้ที่จะเอาสินค้ามาขายนี่ต้องคัดมาแล้วว่ามี เป็นฝีมือพิเศษจริงๆถึงจะได้มาขายนะครับท่านดู นี่คือของวิสาหกิจชุมชนที่ หลากหลายแล้วก็ดีนะครับท่านดู เรียกว่าเป็นของคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวชลบุรีแฟร์ สินค้าทั้งหลายเป็นสินค้าคุณภาพ
ใช่ค่ะ
เห็นแม่ค้าท่านนี้เขาบอกไว้
จ้ะอันนี้จะเป็นกระเทียมดำกระเทียมดำแปรรูปกระเทียมสดค่ะ
โอเค อันนี้อะไรนะ
กระเทียมดำอันนี้กระเทียมสดกระเทียมดำแปรรูปและกระเทียมสดค่ะ
อันนี้กระเทียมสดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมดำกับกระเทียมดำแปรรูปแบบแกะเปลือกและไม่แกะเปลือกค่ะ
อ๋อเอาไว้กินยังไงฮะอย่างนี้
แล้วก็ ตื่นเช้ามาก่อนล้างหน้าแปรงฟันเคี้ยวสัก2-3 แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆ เสร็จแล้ว1 วันค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
แจ๋วเลยนะ
ค่ะ
โอเคแจ๋วเลย
ค่ะเพื่อสุขภาพปรับสมดุลร่างกายล้างสารพิษในเลือดในน้ำเหลืองค่ะ
ดีมาก
ส่วนขวดเขียวๆอันนั้นก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์อะค่ะ
โอเค
ขัดได้ทั้งหมดค่ะ
โอเคเลย
เงาวิบค่ะ รับรอง
แพงไหมอย่างนี้ 200
อันนี้ 2 ขีด 2 ขีด 300ค่ะ ชนิดแกะเปลือกมันจะขีดละ150 บาทอะค่ะ
เกาะจันมากันเยอะเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นสินค้าเดียวของเกาะจันทร์ที่ทำกระเทียมดำ
เมื่อกี้มีเกาะจันมาขายอะไรตั้งหลายอย่าง
ขายหลายอย่างอยู่ค่ะแต่มีอยู่ 8 เจ้าค่ะ
เกาะจันสวยด้วยนะ
ใช่ แล้วก็มีพริกไทยบ้านค่ะ
พริกไทยนะ
ค่ะพริกไทยบ้านค่ะ กระเทียมบ้านค่ะ
สวยมากเลยที่เกาะจันมีแหล่งท่องเที่ยว
จะไปเที่ยวได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไปชมโรงงานได้ค่ะ
ขอให้ขายดีนะฮะ
จ้า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงร้านเจซิมปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนี่ครับท่านดูซิม สุลาลัยใช่ไหม ซิมสุลาลัยโอ้ชื่อเหมือนกับ หมู่บ้านเลย <laughs> หมู่บ้านนั้นสุภาลัยนั่นท่านดูนะครับ1ถุงราคา30 บาท4ถุงราคา100 บาทนะครับปุ๋ยอินทรีย์เขาบอกว่า เป็น อะไรนะฮะ ปุ๋ย
อินทรีย์ครับผม
อินทรีย์ใช้ อะไรอัดเม็ดนะขี้ไก่นี่ลักษณะ
ใช้ขี้ไก่กับเปลือกไข่สองอย่างเท่านั้นครับผม
นะลักษณะ อ๋อกับเปลือกไข่ลักษณะเหมือนกิมจอนะครับ ท่านซื้อไปเกิดกำลังเลี้ยงไก่แล้วหิวก็ไปเคี้ยวเล่นได้นะ <laughs> อันนี้เป็นการพูดเล่นนะฮะ เห็นไหมครับปุ๋ยอินทรีย์สุดยอดเลยนะครับ มาจากไหนฮะนี้
อำเภอหนองใหญ่ครับผม
หนองใหญ่โอ้หนองใหญ่มาหลาย
ติดตามด้วยครับผม
หลาย ล้านนะแล้วก็มีประกวดได้รางวัลด้วยโอเคขอให้ขายดีนะครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม
โอเค ครับ <laughs> ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนต้นยางนะครับนี่ดูผลิตภัณฑ์เขาก่อนนะครับดู นี่ เห็นไหมครับสวยมากเลยนี่ดูซะก่อนโอท็อปชลบุรีเลยนะครับดู นี่ ดูนี่มาจากต้นยางทั้งนั้นเลยเนาะ
ค่ะ เป็นต้นยางพาราค่ะ คือยางพารานี่คือแบบมันไม่มีน้ำยางแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาทำ เป็นของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ ค่ะ ของใช้ค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะ
แหมทำ เก่งมากเลยเนาะ
ค่ะ เป็นโรงงานเล็กๆค่ะ เราทำเอง
เป็นโรงงานอยู่ที่บ้านบึง
ใช่ค่ะอำเภอบ้านบึงค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อันนี้อ่านว่าคินอะไรคินเข้ากันกับอะไร
อ๋อกินข้าวกัน
กินข้าวกัน
อันนี้ได้โอท็อป5ดาวค่ะ
อ๋อ
ค่ะตัวนี้ได้โอท็อป 5ดาวค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่เอา ทำจากต้นยางทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยสวยนะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ไปเอาไม้มาจากที่ระยองค่ะ
ไม้จากระยอง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์แปลกๆดีเนาะ นี่ก็ใช่ท่านดู
ค่ะ
นี่เห็นไหมไอ้อย่างนี้คืออะไรฮะอย่างนี้
จ้ะ อันนี้เป็นกระป๋องค่ะไว้ใส่ปากกาใส่ดินสออะไรได้ค่ะ
อ๋อแล้วนี่ใส่มือถือ
อันนี้เป็นที่วางโทรศัพท์ค่ะ
โอ้แจ๋วเลย
จ้ะ
อย่างนี้เดี๋ยวนี้คน
แล้วก็ อันนี้ก็ที่วางโทรศัพท์เหมือนกันค่ะมีหลายแบบค่ะ
โอ้ดีจริงๆเลยแพงไหมอย่างนี้
จ้า ไม่แพงค่ะ65 บาทค่ะ
โอ้แจ๋วจริงๆเลย
อันนี้ถูกๆค่ะ
นี่ดู
เนี่ยหนูตั้งอยู่เนี่ย
อ๋อดีมากเลย
ที่วางโทรศัพท์ค่ะ แบบเก๋ๆ
สะดวกเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหดูผลิตภัณฑ์ดูอันนี้น่าอันนี้สวยมากเลยดูอันนี้
ค่ะอันนี้เป็นยาง
นี่ดู
เป็นชามค่ะชามสลัดค่ะ
โอ้โหแล้วนี่ก็
ค่ะอันนี้เป็นที่รองของร้อนค่ะ
ดีมากเลยอันนี้
จ้ะ
เนอะ
อันนี้ก็เป็นเขียงทั่วๆไปคือว่าอันเล็กอันใหญ่ค่ะแล้วแต่คนชอบนี่เป็นจานรองแก้ว
อ๋อเขียงเล็กๆน่ารักมากเลย นี่น่าจะอบน้ำยาหมดแล้วล่ะ
ค่ะอันนี้เป็นจานรองแก้วค่ะแล้วก็จะมีโต๊ะ
อ๋อแล้วนี่โต๊ะ
ค่ะเป็นโต๊ะ
อีก โต๊ะแล้วก็มี ที่วาง
ค่ะ อันนี้เป็น ราวตากผ้าค่ะ
เราตากผ้าแล้วตากผ้านี่ทำจากยาง
จ้ะไม้ยางค่ะไม้ยางใช้อันเดียวเลยค่ะ
ไม้ยาง แล้วก็พัดลม แล้วก็พัดลมออกพัดลมไม่ใช่
<laughs>
พัดลมทำจากพลาสติก โอเคนะครับขอให้ขายดีนะครับ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ มาถึงร้านประเสริฐสมุนไพรนะครับนี่ครับก็ พ่อค้านะครับไหนฮะมีสินค้าอะไรแนะนำมาเลย
ครับก็ตอนนี้ที่เรามาออกนะครับก็ ที่ลูกค้าซื้อกันเยอะแล้วก็เป็นประจำนะก็คือน้ำผึ้งป่าเดือน 5นะครับ จากแม่ฮ่องสอนนะครับ1 ปี
โอ้มาไกลเนาะ
1 ปีมีครั้งเดียวนะ
อ๋อเพราะ
แล้วก็เราขายขวดละ180แต่เราจัดนาทีทอง นะจัดนาทีทอง
อ๋อ อ๋อ
คือซื้อ2ขวด320แล้วแถมกระปุกฮะให้1กระปุกด้วย แถม 1กระปุกให้ฟรีนะครับ
อ๋อ อ๋อแจ๋วจริงๆเลยเนาะ
เป็นผึ้งป่าใช่แล้วก็มียาหม่อง ฮะยาหม่องไอ
อ่ะ
เกสรบัว
อันนี้เนาะ
ยาหม่องเกสรบัว ยาหม่องขมิ้น
อ
ขืไพรแล้วก็ยาหม่องเสลดพังพร
ม อืม
ฮะเสลดพังพรก็แก้แพ้
อืม
นะครับ ก็หลากหลายนะครับมี ยาหม่องเลียงผา
อืม
นะหลายอย่างแล้วก็มีน้ำมันเขียว น้ำมันเขียว น้ำมันเลียงผาน้ำมันเหลืองนะครับ
มาจากไหนฮะบางละมุง
อันนี้ผมอยู่บางละมุงฮะ
อ๋อแจ๋วเลย
อยู่บางละมุง
อ๋อ
ของจังหวัดชลบุรีนี่เอง
อ๋อนี่ครับผมถ่ายให้ท่านดู
นะครับ
นี่ครับ ประเสริฐสมุนไพรนะครับ
ประเสริฐสมุนไพรจ้ะ
ร้านจำหน่ายน้ำผึ้งป่า100%
ครับ
โอเคครับ
แล้วก็มีตัวนี้ มีน้ำยาถูพื้นอันนี้เจ้าแรกของประเทศไทยเราทำเองคิดค้นสูตรเองเป็นน้ำยาถูพื้นตะไคร้หอม
อ๋อ อ๋อ
EM
โอเค
ไล่ยุงไล่แมลงไล่มดไล่เห็บได้
โอเค
ล้างห้องน้ำก็ได้
ได้ได้ได้
นะแล้วก็ยังมีน้ำยาล้างจาน
โอเคเลย
นะแล้วก็มีชุดทำน้ำยาล้างจานเนี่ย ชุดทำน้ำยาล้างจานชุดใหญ่
อ๋อ
นะ
โอเค
เราขายราคาชุดละ200 มีสูตรมีวิธีทำให้
โอเคโอเค
ฮะตรงนี้นะครับครับครับ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับครับขอบคุณครับ
ขอให้ขายดีนะครับ ครับครับสวัสดีครับ มาถึงร้านกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเนินแล้วครับ อยู่ที่หนองใหญ่
ด้านเนิน2,000ค่ะ
นี่ครับ แม่ค้าโอ้แม่ค้าหน้าตาใจดีมากเลยอ่ะไหนดูซิมีอะไรมั่งผลิตภัณฑ์
จ้ะ มีมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็มีกระท้อนหวานหวานนะคะ
ในมะม่วงอยู่ไหน
อันนี้เป็นมะม่วงค่ะมะม่วงขายเกือบหมดแล้วค่ะขายเกือบหมดวันนี้ขายดีมากค่ะ
โอ้ไม่เห็นโอ้มันเหลือง ขายดีนะ
แล้วก็จะมีกระท้อนค่ะ
อ๋อกระท้อนหวาน
กระท้อนของเราก็ปลูกเองห่อเอง แก้เองนะคะ
อ๋อ
เอามาขายแล้วก็เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะมะเขือเทศราชินีเราก็ปลูกเองนะคะ ที่อยู่ที่ หนองใหญ่
หนองใหญ่นะ
บ้านเนิน2,000นะคะ
โอ้โห
เรามีคนปลูกนะคะ เพราะป้าเป็นคนปลูกค่ะ แล้วก็ลูกมอนเรานี่ก็จะมาจากสวนที่ตำบลหนองลีนะคะ จะมีป้าต้อยคนสวยนะคะ เป็นคนปลูกและเก็บมาขายเองนะคะป้าต้อยคนสวยค่ะ
นี่ คนต้อยคนนี้ใช่ไหม อันนี้คุณต้อยนะนี่โอ้โหสุดยอดเลย
คนนี้เลยค่ะ คนนี้เลยค่ะ คนนี้จะอยู่ในกลุ่มชมรม20ของเรานะคะ ขยันมากมากนะคะ คนนี้ไม่ว่าเขาจะขายอะไรเขาก็จะปลูกมาขายมั่ง คนนี้ไม่งกเท่าไหร่นะคะ คนนี้เป็นคนอยากได้อย่างเดียวนะคะ
<laughs>
ค่ะ
คุณต้อยใช่ไหม
ค่ะ
เขาชมว่าอันนี้คุณ
อันนี้อยู่ค่ะ อันนี้ชื่ออยู่
เขาบอกว่าเป็นคนเก่งมากเลย
จ้าก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ
เป็นคนเก่ง
พอตัวค่ะ
<laughs> พอตัวนะ
นิดหน่อยค่ะ
แล้วมีน้ำ
และอันนี้จะเป็นน้ำสำรองนะคะ
อ๋อน้ำสำรอง
อันนี้น้ำสำรองจะทำมาจากคุณป้าเขาจะทำเองนะคะ
อ๋อ
กลุ่มแม่บ้านบ้านเนิน 2,000นะคะ
โอ้ นี่โอ้โห
ค่ะ
น้องใหญ่ใช่ไหม
หนองใหญ่ค่ะหนองใหญ่หนองเสือช้างค่ะ
โอ้ โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะฝั่งหนองเสือช้างค่ะ
น้องใหญ่
ทำเองขายเองค่ะ
มาตั้งหลายร้านน่ะ
แล้วก็ชมทางนี้ด้วยนะคะ
โอ้ ได้
ผักปลอดสารของเรานะคะ
นี่
จะมีมะระขี้นก มีกระเจี๊ยบ มีมะเขือยาว
อันนี้มะเขือยาวเหรอ
จ้ะยาวค่ะเนี่ยจะยาวยาวยาวแค่นี้นะคะ
อ๋อ ยาวนะ อ๋อ
ถ้าสั้นอย่างนี้ก็เรียกไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้ยาวค่ะ
อย่าเป็นมะเขือเผาแล้วกันผมไม่อยากจะถ่ายเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ยังเต่งตึงนะคะถ้ามะเขือเผาอาจจะเป็นตากล้องก็ได้นะคะ
อย่างตึงนะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะระที่ปลูกเองนะคะ
<laughs> งั้นผมไปก่อนนะ <laughs> อย่างนี้เขาเรียกอะไรอย่างนี้
จ๋า
อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมค่ะบวบเหลี่ยมเราก็ปลูกเองนะคะค่ะ
บวบนะ โอเค
แต่อันนี้ก็จะเรียกหลานมะระนะคะ
โอ้
หลานค่ะ เพราะว่าจะอันนั้นจะเป็นแม่กงมะระค่ะค่ะ
อันนี้กง อันนี้กงเขาเนาะ โอเคโอ้ขายหลายอย่าง
ค่ะ ขายหลายอย่างค่ะ
ข้างหลังก็ยังมี ดอกไม้มีอะไร
แล้วมีต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้จะเป็นไม้มงคล
เอาหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
เอาหลายอย่างเนาะ
คือมีกี่อย่างเราก็เอาหมดเลยนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเราปลูกเองทำเองเพาะเองขายเองค่ะในยามที่เราก็อายุ ยังสาวอยู่เราทำไหวเราก็ทำซะนะคะเดี๋ยวทำไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งมองกันนะคะ
อ่าใช่ ใช่ โอเคดีมากดีมาก <laughs>
ค่ะ
แล้วถ้าเงินเยอะๆเอาไปทำอะไรดีอ่ะ
จ๋าเงินเยอะๆเหรอคะ
เอาไป เออ
เราก็อาจจะเอาไปบริหารสมองบริหารนิ้วอะไรเงี้ยนะคะ ให้เพื่อที่ให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงสมองดีค่ะ
โอเค ได้ได้ ขอบคุณมากขอให้ขายดีนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับถ้าเงินเยอะมากก็ให้ชาวบ้านก็ช่วยใช้
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะได้
ได้นะครับ นี่นะครับโอ้โหสุดยอด อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับชลบุรีแฟร์นะครับ ผมให้ท่านดูสินค้าไปเยอะแยะแล้วนะครับ ที่ชลบุรีแฟร์แห่งนี้ยังมี ของโอ้นี่โคพิธีกรเราเจอพิธีกรแล้วโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ย ได้ยินเสียงนึกว่ามาจากไหนโอ้อยู่ที่นี่เองโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆ แต่ดูนะครับ เราต้องมาเที่ยวชลบุรีแฟร์นะครับ เพราะว่ามีพิธีกรสวยๆอย่างนี้เราควรมาเที่ยวกันนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมพาท่านมาหมวดอาหารแล้วนะครับ ซึ่งอาหารเยอะแยะไปหมดเลย เราก็ มาเที่ยวของกินก็เยอะแยะผมไม่สามารถ ถ่ายได้หมดเลยนะครับเพราะว่า ของกินก็เยอะนะครับวิสาหกิจชุมชนบ้านตินเขา ตินเขาอยู่ไหนฮะ หนองไม้แดง อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่เอง
หมู่2
อ๋อ
ติดกับรั้วค่ายอะค่ะ
ติดกับรั้วค่ายเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นอะไรฮะขายอะไรฮะ
ขายน้ำพริกค่ะเป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนบ้านตีนเขาค่ะ
อ๋อตีนเขา
มีน้ำพริก
ไข่แมงดาทะเลด้วยนะ
อ๋อผมอยู่ชลบุรีไม่เคยได้ยินตีนเขาอ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
อันนี้น้ำพริกไข่แมงดา
อ๋อ
แล้วก็มีกุ้งเสียบ
ไข่แมงดา
อ๋อดีมากดีมาก
แล้วก็ปีพะโลเรา
เมื่อกี้มีแม่ค้าคนเขาบอกว่าสินค้าที่มานี่เขาคัดสรรมาแต่ละคนจะต้องคุณภาพจริงๆนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตัวประนำเราก็อร่อยอันนี้กะปิบ้านเราสีพะโลค่ะ
อ๋อสีพะโลใกล้ๆนี่เองโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปส่งคลองโคนแล้วก็ระยองด้วยค่ะ
อ๋อดีมากเลย นี่
แล้วก็จะมี
คิดดูนะครับ
หมูกระโจกชิมได้นะคะ
ชลบุรีเรามีของที่ดีๆมากเลยนะครับท่านดู น้ำพริกสมุนไพรก็มี นี่นะครับโอเคนะครับผมถ่ายวิดีโอโทรศัพท์ให้ท่านชมนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
เค้กกล้วยหอมกรอบเจ้าแรกของชลบุรีมีอย.ด้วยค่ะเป็นสินค้าโอท็อป
อ๋อ แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ชิมดูไหมคะ
ขอบคุณครับ โอเคนะครับ
เค้กกล้วยหอม
ครับครับ โอเคนะครับขอให้ขายดีนะครับ โอเคครับ ฮานะจังคืออะไรฮะฮานะจัง
ฮานะจังคือชื่อของหลานค่ะ
ฮะ
ชื่อของหลานสาว
อ๋อแปลว่าอะไรภาษาอะไรฮะ
เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะแปลว่
ดอกไม้
อ๋อ ฮานะจังครับผม
ฮานะฮานะแปลว่าดอกไม้ จังแปลว่าเด็กผู้หญิง
อ๋อฮานะแปลว่าดอกไม้จังแปลว่าผู้หญิง
ใช่ เด็กหญิง
ผมเห็นของกินผมแปลผิดแปลเป็นว่าอร่อยจัง <laughs> นี่กาแฟอ๋อมีกาแฟสด
ค่ะ มีกาแฟสดเป็นโมกาพอร์ตค่ะ
นี่ฮานะจังนะครับมีเบอร์โทรด้วยนะครับดู
ค่ะเป็นหม้อต้ม ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณขอให้ขายดีนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สินค้าดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ที่ชลบุรีแฟร์แห่งนี้นะครับ
ใช่ มีการคัดเลือกมาแล้ว
นี่นะครับท่านมาเที่ยวชม เรียกว่า เยอะแยะไปหมดสินค้าดีๆ ดูกลุ่มแม่บ้านเกษตรหนองกระพง หนองเหียงหนองเหียงอยู่พนัส นี่ผมให้ท่านมาดู หมูยอนะครับหมูยอ ดูหมูยอฮะท่านใหญ่มากเลย อยู่มาจากไหนฮะ พนัสนะโอ้โหสุดยอดเลย อันนี้ก็โอ้โห ใหญ่ใหญ่ยาวมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะใหญ่ยาวมากเลยค่ะเนี้ยครึ่งหนึ่งค่ะ
นี่หมู อันนี้เป็นสินค้าที่สะอาดมากเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นอยู่นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามาชลบุรีแฟร์มาเที่ยวนะครับนี่แม่ค้าหน้าตาใจดี ซื้อหลายๆอันแถมหลายๆอันนะครับ <laughs> อันนี้ผมล้อเล่นนะครับอยู่สุดยอดเลยผมดูจากสินค้าและสะอาดมากเลยครับโอเคครับ กลุ่มแปลงใหญ่ขนุนหนองเหียงนะครับ หนองเหียงนี่ก็อยู่พนัสนะครับพนัส แล้วท่านดูนะครับ ขนุนทอดกรอบ40 บาท อันนี้ทำจากบ้านเราใช่ไหม
ใช่
โอ้โหทำกล่องสวยมากเลยดู โอ้โหสวยมากเลยเนี่ย ขนุนทอด ขนุนหนองเหียงชลบุรี โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ ดูสิครับเดี๋ยวนี้ชลบุรีไม่เบาเลยนะครับ และนี่คืออะไรฮะอันนี้คือเมี่ยงคำแน่เลย นี่ดูนะครับ อันนี้วิสาหกิจชุมชนบ้านขนมไทยทรงเสวยนะครับดู นี่ข้าวตูมะพร้าวอ่อนสัมปันนี ขนมเกสรลำเจียกเสวยโอ้ท่านดูสิครับกำลังทำอยู่สะอาดมากน่ารับประทานเลยนะครับดู มีเสื้อเขียนด้วยนะครับเกสรลำเจียกเสวย ขนมไทยโบราณ เมื่อกี้มีแม่ค้าคนหนึ่งบอกว่า ของที่มานี่ต้องคัดสรรที่มีฝีมือนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เสียงดังมากเลยผมต้องขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวชลบุรีแฟร์ ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้วันที่ 10 ถึง 17 ขอให้ท่านมาเที่ยวกันนะครับสนุกสนุกนะครับสวัสดีครับ